เปิดช่องแล้วจ้า วันนี้เราจะไปวัดเขาถ้ำชะอางกันนะคะ
ที่ทำค่ายเหรอ
ฮะ
ทำค่ายมวยเหรอ
โอ้โหเรากำลังจะเดินขึ้นแล้วนะจ๊ะ
ตอนขึ้นมันขึ้นได้ตอนลงมัน
ตายไปต้นใหม่ก็มาแทรกอยู่นะนี่คือผาไซ
โอ้โห ต้นไทร สองร้อยปี
หันหันมาดูคนระวังหลังให้ด้วย
โอ้โห
ระวังหลังไว้ ลื่นไปที่โดนไม้เสียบ
โอ้โห
เออ
อืม
นี่คือ
นี่ของดีๆน้ำไม่พาผมเข้ามาเนี่ย ครับผมผมอยู่ที่ว่าจะเข้าไหมบางคนเขาก็ไม่เข้า ผมก็ต้องถามก่อนนะ
โอ้โห
ถ้ำค้างคาว
ครับ อ่า ผมจะต้องถามก่อนนี่ข้างคาวมี
โอ้นี่ นี่คือถ้ำผาไซ
ใช่นะครับ
ค่ะ
ถ้ำผาไฟ
อ่า
หมูไม่กลัวหมูเว้ย
อืม
นี่ไงเห็นค้างคาวไหมทุกๆคน
อืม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 เห็นละ
ผมจะมากรรมฐานในนี้
นู่นเข้าไปนู่นอีกนะครับ เข้าไปนู่นขึ้นไปข้างบนนู่นอีกนะครับมันก็เป็นรูใหม่
อืม พี่ไม่คิดแบบว่าจะทำแบบเป็นพวกแบบปีนผาหน้าผาปีนเขาอะไรมั้งเหรอ
ก็ส่วนมากผมไม่ไม่ค่อยทำแต่ให้นักท่องเที่ยวทำกันเองแต่แนะนำได้อธิบายได้ว่าตรงนี้คืออะไรอะไร
อืม อืมอืมอืมพี่ชื่ออะไรนะคะเนี่ย
ผมชื่อเล่นชื่อชัยครับ
โอ้ขอพี่ชัย พี่ชัยจะเป็นคนพา
ที่มา
อืม
ได้ครับ
เนี่ยค่ะ
หายใจลึกๆนะครับ
หายใจลึกๆไป
นี่จะออกกำลังกายตอนเย็น
มาดูต้นสมพงษ์
อันนี้เราถึงครึ่งทางยังคะเนี่ย
หนึ่งพันปี ยัง
ยังไม่ถึงครึ่งทาง โอ้ยดูต้น
หกโมงเย็นหกโมงเย็นเอ่อคนที่เป็นฝรั่งอะที่เรา
โอ้โห
แล้วก็แต่ไม่มีใครมากล้าทำอะไร เพราะว่าเขาอยู่ในถ้ำ
โอ้โห
ได้ยินเสียงเราเงี้ยเขาก็หลบละ
มีแต่ป่า
แล้วก็หากินอะไรเขาก็
น้อยมากที่จะเห็นเขาก็หากิน
ในธรรมชาติมันก็
ตอนนี้เขาถึงเวลาลงไปหากินตามริม
อ่า
พี่ชัยครับ
กินคลอง
ๆ
ผม
นะครับ เป็นโป่งของช้างเลยไปดูรอยมีรอยสารพัดสัตว์ทุกอย่าง อ่า แต่มากที่สุดก็คือ ช้างกับหมู
หมูหมูป่าเห
หมูป่า
หมูป่าใช่
รอ
ใช่ค่ะ
หมูป่าอ่า ใหญ่แล้วมันตายออกไปงอกใหม่
ตรงนี้ก็วังจันผานะคะ
อันนี้เรียกว่าวังจันผานะวังจันผาเราขึ้นไปตรงกันตรงนี้ก็เยอะเนาะ
เห็นวิวป่ะพี่
เห็น
อ่าเป็นวังจันผา
ขึ้นมาค่ะ เดินได้ครึ่งทางแล้วค่ะ
ประชุมเลย เวลาพูดให้คนอื่นเขาฟังเขารับมึงไม่ได้หรอกแต่คนพื้นที่เขารู้กันเองอยู่
หยุดพัก อืม
ชาวบ้านอะเขาทำอย่างนี้จริง
หากว่า หากว่าผู้นำบ้านเราอ่ะ
อืม
นี่เรียบร้อย เหลืออีกไม่เกินสองร้อยเมตร
สูงนู่นเลยโอ้สุดยอด โอ้โห สุดอยู่จ้า
อันตราย
แล้วเราไปลงฝั่งนู้นเราไปลงถ้ำไปเข้าถ้ำ
เอาละไม้ที่วางไว้
โอ้โห
ปล่อยไว้งั้นนะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกลูกสาวให้เก็บกลับ
อ๋อ
พอลูกสาวมาก็ลงทางเดิม
ก็เอ๊ะคิดว่าลงทางเดินที่จริง
ถ้าเราไปฝั่งนู้นเรา
จ้าผมลง
เราก็ตัดเอาใหม่
ผมรอโทรขอความช่วยเหลือให้ฮอมารับ
เนอะ โอ้เอาน้ำมาเลย
พี่เจิม
ตรงนี้คือดอก
ดอก
ตะบองเพชรนะครับบนยอดเขาชะอางค์โอน
ค่ะ ชะอางโอน
นะครับ เป็นเขาที่ธรรมชาติ เราใกล้จะถึงถึงจุดสุดยอด 160 องศา ตอนนี้เราพัก
เสียวไหมครับจุดสุดยอด
เสียวสิคะ
ตอนนี้คือการพัก
โห เป็นหินปูนนะเนี่ย
นะฮะ
หินปูนไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย
ผมหมายจุดสุดยอด
ตอนนี้เป็นการพักเอ่อพักรับลมนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนเอ่อตรงหินนะครับ เป็นเป็นหิน
ถ่ายวิดีโอแล้วเจต่อเหี้ย
แท้ นะครับ
สวยมากเลยค่ะ
ครับอ่านี่คือทีมงานนะครับ ลิ้นยังไม่ห้อย
เฮ้
นะฮะ
สวัสดีครับ ผมเกิงชีดัชมิลครับ
โอเคค่ะ นะคะ ให้สองหนุ่มขึ้นไปก่อน สวยไหมคะ หันมามองบ้างสิ
แล้ว
แบบให้นะคะ
ตัวอย่างนะ
ตัวอย่างนะคะ เราจะไปยืนแบบนั้นจ้ะ
นะเขียนโฉนดให้ผมก่อนนะ
เปล่าไป
ประมาณนี้นะ
น่ากลัวชิบหาย
พี่อย่าเพิ่งงี้เดี๋ยวถ่ายให้น้องก่อน
เนี่ยผมจะชี้ไปทางเนี้ย
อ๋อตรงนี้คือจุดสุดยอดแล้วนะคะ
ครับ
เหมือนพี่จุ้ยฮะ
เออ ใช่ใช่ใช่น่าจะใช่
คนนั้นเขาหน้าตาเขาดูมีบารมีนะ
เขาสายสอนชนอ่ะ
อืม
ตำรวจน้ำทหารเรือ เจ้าท่ากรมประมง
เอาโบกมือหน่อย หันมาโบกมือหน่อย
ไม่เชื่อนะว่าเสียงมันเป็นเหมือนโลหะนะป้อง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 
ตัวนี้คือจุดสุดยอดนะครับ 160 องศา ยอดถ้ำรอยพุทธบาทนะครับ เขาชะอางค์โอนอ่า ตอนนี้น้องเข้าไปอ่าเดี๋ยวไหว้พระพุทธนะครับ กางแขนหน่อย หันมา กางแขนหน่อยจ้า
เออ
โอเค
ถึงแล้วนะคะถ้ำอะไรนะคะที่เนี่ย เขา
ชะอังโอน
เขาชะอางโอนค่ะ
รอจุดจุดสูงสุดของรอยพระพุทธบาท
แล้วหนูจะกลับยังไง
ไม่ต้องกลับอยู่นั่นแหละก่อน
อ๋อเดี๋ยวเดินลงไปทาง
ไม่ไม่ลงครับอยู่แถวๆนี้แหละเอามองกล้องหน่อย
เอารูปเจขึ้นเฟซผมแทน ผมไม่กล้าขึ้นไป
อย่านะ
กลัว
พี่ก็ อย่าพึ่ง
โอเค
อื้อหือ
ซ้ายให้มันซ้ายอ่ะ
นะ ขากลับกลับยังไงอะ
เนี่ย
ได้ละไม่ต้องละ
ถามขา
พี่เอาตรงนี้เลยถ่ายรูปให้หนูเลยสิที่มันคลิปมันลำบากลำบากถ่ายมา
ถ้าผมตายก็คือพี่ยุผมมาถ่ายรูปอ่ะ
มา
ยอด
เย้
ถ้ำเขาช่างโอน
มาถึงแล้วนะคะสี่คนนะคะน้องๆกำลังลงมาค่ะนี่ค่ะ
360 องศา นะระหว่างนี้เป็น
มาแล้วค่ะ
เอ่อรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็มีพระที่มาตั้งไว้บนยอดสูงสุด วัดถ้ำเขาช้างโอนนะครับ แหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับ วิธีการปีนทุกอย่าง
พี่เก็บเลยเลย ไม่แข็งแรงขึ้นมา
อ้าวชูมือหน่อยฝั่งโน้น
เย้ฮู้จ้ะถือแล้วจ้ะสามสี่
น่าเอาเบียร์ขึ้นมาเนอะ
คุณคะวู้สวยมากค่ะ เวลาลงลงทางนี้ใช่ไหมคะ ทางเดิมเหรอ
ครับ
เอาลงทางไหนอ่ะ อ่ะเออ ตรงนั้นน่ะสวย ใช่
เจ๊จับตรงนั้นนะ
ใช่ใช่จับไว้
หันหน้า เจ๊รูปตรงนี้โคตรสวย เจ๊นั่งกันสองคนแสงแม่งได้จริงใส่ไว้มันต้องได้สวยมากเอเวอเรสต์
ใช่ เอาไม่ไม่ถ่าย ไม่ถ่าย
ปล่อย
เรามาถึงจุดสุดยอดแล้วนะคะ
เอ่อจริงไหมครับ
ที่นี่
ช้างเลี้ยงเรียกเป็นเชือก
สวยมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะลงไปละ
เชือก ช้างป่าเรียกเป็นตัว
สวยมากๆ
ถ้าช้างในวังเรียกเป็นช้าง ช้างหนึ่งช้าง เนี่ย ช้างเนี่ยมันมีทั้งสามสามสรรพนาม
อือหือ ดูหินนะคะที่เรามา
จำได้ไหม เมื่อปีพศ 2547
ทักษิณ
ดูสองคนข้างหน้า
เอรักสนุกชอบสนุกแต่การบรรยาย การบรรยายตรงเนี้ยมันจะน้อยกว่านิดนึงก็คือมันหันหน้ามา
โอ้
แต่เราหันหลังก่อน
อ่าทางนู้นยังต้องหันหลังลงนะ
โอ้โห
ถอยหลังนะ
ค่ะอืมกำลังลงเลยนะคะ รอ
จริงๆอะผมเตรียมถุงมือนะแต่
น้องๆก่อน